ก็ ผมก็ไปจับเห็นว่า เอ๊ะ เขาก็ ไม่มีการแบบ คุยกันเรื่อง <coughs> ศาลเลย <coughs> นะครับ แล้วก็ คือเหมือนกับว่า พูดไม่ค่อยออกนะ พอรู้ข่าว ทุกท่านมาดูกันว่าเขาคุยอะไรกันบ้าง คือต้องบอกว่าถ้าเป็น ช่วงที่ผ่านมานะครับ ปากแจ๋วกันสุดๆเลยแหละนะครับ ในกลุ่มนะครับฉ่ำเลย แต่รอบนี้ไม่ค่อยฉ่ำครับ รู้สึกว่า จะกำลังคิดอยู่ว่าจะพูดยังไงดี จะใช้คำอะไรดี <laughs> จริงๆ เพราะมันยังใหม่อยู่ นะครับกำลังอึ้งอยู่ว่าเอ๊ะทำไมศาลยกอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ นี่นะครับ ภาพแรก พวกผม ในคลิปนี้ แต่เขาพิมพ์ตกนะเขาพิมพ์คำว่านี้เนี่ยเป็น นอหนูรอเรือไม่โทอะไรไม่รู้เนี่ย นะครับเป็นการพิมพ์ตก ว่าผมในคลิปนี้ ก็กำลังโดนองค์เพชรภัทรนาคานาคราชอบรมเลยครับ ท่านดุแบบเมตตาสุดๆครับ นี่นะครับผม ฮะ อะไรวะ <laughs> เดี๋ยวก่อนที่จะดูเม้นนี้นะครับผม เม้นนี้โยอะไรนะโยคีอะไรสักอย่างนี่แหละเป็นคนตอบ อีกคนนึงเม้นก่อนหน้าบอกว่า เห็นหน้าอาจารย์ทีไรขนลุกทุกทีเหมือนโดนดุ ให้ตั้งจุดๆนะครับ คือเขาก็ตอบคอมเมนต์กันแล้วมันก็เลยแบบไม่ค่อยเห็นตอบข้อความกันนะครับ มันเห็นมาไม่หมด ไม่ค่อยจะอวยเลยเนาะ นะครับ แล้วอะไรอีก ใช่ค่ะดุแบบเมตตา เหมือนท่านรู้ว่าพี่ไม่ค่อยมีสมาธิ จริงหรือเปล่า <laughs> แต่พี่ตั้งใจแล้วนะ แต่ก็ยังฟุ้งอยู่บ่อยๆค่ะ นั่นแหละฟุ้งเลยเนาะนินทาแต่เรื่องชาวบ้าน เฝ้าดู รู้ปล่อย ค่อยๆทำไปค่ะ สะสมวันละเล็กวันละน้อยอย่าหยุด พอดีเพิ่นสอนกัน ทุกท่าน ผมก็บอกไปแล้วนะครับผม ตามรู้ด้วยสติ นะครับ อารมณ์ของเราเนี่ยนะครับจิตฟุ้งซ่านเนี่ยนะครับผมเนี่ยนะครับตามดูอารมณ์เราเนี่ยนะครับ เราต้องตามดูมันด้วยสตินะครับใช้สติเป็นหลัก นะครับ มาฟังผมหรือเปล่าเนี่ย ถัดมานะครับผมภาพถัดมา เขาบอกว่า เห็นหน้าอาจารย์ทีไรที่บอกว่าขนลุกใช่ไหมทุกทีนี่ มันมีภาพมาแล้วว่า ตั้งใจทำสมาธิ ได้ยินเสียงคำพูดนี้ในวันที่ไปปฏิบัติธรรมที่กรุงเทพค่ะ คือคนที่ส่งแชทมาให้ผมเนี่ยคือเขาไม่ได้ส่งแบบเรียงมานะเขาไม่ได้ส่งเรียงมามันส่งแบบ รวดมานะครับผมก็เลยอาจจะไม่ได้เรียงแบบ ข้อความ ขอร่วม ส่งกำลังใจให้อีกหนึ่ง คนนะคะ ธรรมะย่อมชนะอธรรมนี่นะครับ ตอนนั้น ไม่แน่ใจว่าคำสั่งออกมาหรือยังแต่ช่วงนี้แหละช่วง ไม่ใช่อันนี้มัน9 โมงกว่าตอนนั้นเข้าไปมัน10 โมงเนาะศาลมีคำสั่งมาประมาณ10 โมงไม่เกิน10 โมงครึ่ง ตอนนั้นกำลังคุยกันอยู่ส่งกำลังใจไป แต่พอมีคำสั่งออกมาเงียบเลยนะ เงียบเป็นปิดทิ้งเลย ดูภาพถัดมานะครับผม ภาพที่3นี่ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจขอให้ ทนายธรรมราช ประสบความสำเร็จค่ะ นี่ นะครับ อะไรถัดมานะครับผมป้าอ้วน ป้ายังทำไม่ถูก เดี๋ยวไปกรุงเทพแล้วจะให้หลาน ทำให้นะที่บ้านมีแต่คนอายุ70ขึ้น <laughs> ชอบใจจังเลยเม้นนี้นะครับผม อายุ70เพิ่งจะมาปฏิบัติธรรมหรือครับหรือยังไง นะครับ นะ ไปต่อครับทุกท่าน ภาพที่4มาทีนี้ ใช่ค่ะ อันนี้อันเดิม สะสมวันละเล็กวันละน้อยอย่าหยุดเขาบอกว่า จิตฟุ้งซ่านเนี่ยนะครับผมสะสมทีละเล็กทีละน้อยนะครับ รู้ปล่อยเฝ้าดูรู้ปล่อยเนี่ยนะครับเขาบอกว่าใช้วิธีเฝ้าดูรู้ปล่อย นะครับ เพราะถ้าหยุดเท่ากับแพ้ต้องเริ่มต้นใหม่สาธุครับนี่นะครับผม พวกเรามีโอกาสดีมีครูบาอาจารย์อยู่ใกล้ๆ ติดขัดจากการปฏิบัติมีครูบาอาจารย์ช่วยแก้ไข ให้ได้ทันท่วงที โอ้ยนะครับผม ดีเนาะ ดีจริงๆนะครับ ถัดมาเขาก็บอกว่าพวกเรามีโอกาสอันเดิมนะ ทุกขเวทนาที่เกิดขึ้นภายในกาย เป็นเรื่องของสัจธรรมโดยตรง ต้องพิจารณาให้รู้ ในสิ่งที่ควรรู้ได้ ไม่ปล่อยให้ทุกข์ ย่ำยีเปล่าๆเพื่อเป็นการฝึกซ้อม สติปัญญา ให้รู้เท่าทันเหตุการณ์ ว่าสติปัญญาที่เคยอบรม และซักซ้อมมาเป็นเวลานาน ขณะเข้าสู่สงครามเดี๋ยวนะมึงจะปฏิบัติธรรมหรือมึงจะทำสงคราม <laughs> เห็นหลายครั้งแล้วนะ ใช้คำว่าสงครามนี่ คือความทุกข์ทรมาน ใจจะไม่มีความเกรงต่อความจริง คือทุกข์ นะครับคอมเมนต์ยาวนะแต่ว่าเขาแคปมาได้แค่นี้นะครับผม ศาสนาพุทธไม่เคยมัวหมองขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ นี่ ศาสนาพุทธไม่เคยมัวหมอง แล้วมันมัวหมองเพราะอะไรล่ะเพราะเชื่อมจิตหรือเปล่า ใจคนต่างหากครับที่มัวหมอง กระสูนั่นละ นะ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ให้ทนายธรรมราชค่ะ ชนะทุกคดีสาธุ นะ ทนายธรรมราช ชนะทุกคดี เดี๋ยวนะ ย้อนกลับไปกี่คดีแล้ว ล่าสุดนี้ <laughs> ไม่มีใครไปฟังคำสั่งเลยนะที่สุราษฎร์อะ เงียบกริบนะครับผม อวิชชา มันเป็นภาพนะครับผมมันไม่เห็น นะ ส่วนตัวสายตาที่ท่านมองมีแต่ความเมตตานะคะรู้สึกอบอุ่นในใจลึกๆอันนี้เป็นความรู้สึกที่ได้รับค่ะ ตอนที่เขาคุยกันเรื่องเห็นหน้าอาจารย์ทีไรแล้ว ดุจังเลยโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คุยกันนะครับ อันนี้เขามาตอบกันช่วง 10 โมงแล้ว นะครับ ถ้ามีโอกาส อยากให้ทุกท่านมาสัมผัสด้วยตนเองท่านเมตตามากขอยืนยันค่ะนี่ นะครับ ไอโซล่าเชื่อมจิตอะไรไม่รู้เนี่ยนะ บอกว่ายืนยันว่าท่านเมตตามาก แล้วทีนี้ช่วงบ่าย 2นะครับผม เขาก็คุยกันนะอะไรนะ เข้าไปแชร์คลิป มาปุ๊บนะครับแล้วเขาก็มาเม้นว่าศีลสมาธิปัญญาคือคำสอนตามแนวทางพุทธะที่ชาวพุทธควรน้อมนำมาปฏิบัติน้อมนำมาลงมือปฏิบัติ ศีลสมาธิปัญญา ก็ มหาหมีพูดไงที่ปอทไงเมื่อก่อนไม่เห็นคุยกันเรื่องศีลสมาธิปัญญาเมื่อก่อนเห็นคุยกันแต่เชื่อมจิตเชื่อมจิต <laughs> อย่าไปก๊อปปี้มหาหมีล่ะ ถัดมาครับผมขอเป็นกำลังใจให้ทนายธรรมราชขอให้ชนะมารทั้งหมดนะคะ ชนะไหมล่ะ ชนะหรือไม่ชนะคดีล่าสุดนี่ เห็นเงียบหายไปเลยนี่ไม่เห็นพูดถึงคดีเชื่อมจิตเลยนี่ นะเห็นไปโผล่โน่นอยู่ สอบสวนกลางนู่น นะครับ นี่นะครับทุกท่านก็เป็นความเคลื่อนไหวในกลุ่มของนิรมิตเทวาจุตินะเขาก็คุยกันประมาณนี้ นะครับ ก็มีคนที่ คือผมก็อยากจะถามนะว่าคนที่อยู่ในกลุ่มอะตอนที่เข้าไปอยู่เขาเนี่ยไปศรัทธาเขาหรือว่าอยากเข้าไปรู้เรื่องชาวบ้านเฉยๆอันนี้ผมไม่ได้ว่าคนที่อยู่ในกลุ่มนะแต่ผมอยากจะถามตรงๆว่าเมื่อก่อนที่อยู่ในกลุ่มเขาเนี่ยเข้าไปด้วยความศรัทธาหรือเพราะเข้าไปเพื่ออยากรู้เรื่องชาวบ้าน <laughs> แต่ก็ขอบคุณนะครับที่ส่งมาให้ นะครับขอบคุณมากเยี่ยมเยี่ยมช่วยกัน หาข้อมูลช่วยกันเป็นกระบอกเสียง นะครับช่วยกันปกป้องพระพุทธศาสนาสาธุกับทุกท่านที่ติดตามกันมาท่านใดอยากจะสนับสนุนจอนนี่นะครับก็ติดต่อที่เบอร์ไลน์ 0893926356 นะครับเบอร์ไลน์ผมนะครับ 0893926356 ถ้าหากก็ฟังไม่ทันก็รีฟังได้เลย นะครับผมเพราะว่าผมต้องต่อสู้กับใครสักคน นะครับผม ที่มีการฟ้องนะครับ ทุกท่าน ท่านใดอยากเป็นส่วนหนึ่งนะที่จะช่วยกันติดต่อมาได้นะครับจัดหนักจัดเต็มงานนี้ เจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปสวัสดีครับ